สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะพานะครับมาเที่ยวคาเฟ่นะครับผมที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับก็คือชื่อคาเฟ่นะครับคือโรงนาคาเฟ่นะครับท่านเพื่อนนะครับผ่านมาทางไปเที่ยวเชียงคานก็แวะนะครับผมอำเภอวังสะพุงนะครับตาม จี พี เอส เลยครับพิมพ์ว่าโรงนาคาเฟ่นะครับพีจะไปสั่งชาเขียวกินนะครับส่วนตัวนะครับพีกินกาแฟอยู่แล้วแต่วันนี้นะครับพีกินกาแฟช่วงเช้ามาแล้วเดี๋ยวพีจะขอชิมชาเขียวก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างนะ แต่วันนี้นะครับอากาศก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็แสงแดดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับก็คือเมนูนะครับผมของเครื่องดื่มและอาหารก็ราคาปกติครับไม่ได้แพงมากอะไรครับ อันนี้คือบรรยากาศ ในร้านนะครับ ผมก็ได้ชาเขียวครับผมก็ชิมรสชาติก็โอเคนะครับอร่อยดีนะครับผมนี่เลยตามฉบับชาเขียวครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับแล้วก็ได้ชาเขียวเสร็จแล้วแล้วก็นั่งเล่นที่ในคาเฟ่ก็ได้หรือจะมาเล่นชมบรรยากาศถ่ายรูปด้านนอกก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาครับคนเลยมาเยอะคนจะเยอะช่วงน่าจะเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมมาวันธรรมดาครับก็คือวันพฤหัสนะครับผมมา นี่ บรรยากาศตอนนี้ไม่มีแดดครับผม ก็บรรยากาศกำลังดีครับแต่ถ่ายรูปแสงอาจจะไม่เยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้เราก็สามารถมาถ่ายรูปได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นหญ้าหรือเปล่านี่ครับ สามารถถ่ายแนวแบบอาร์ตๆได้ครับผม นี่ แล้วก็เมนูนะครับก็ราคาปกตินะครับตามทั่วไปของคาเฟ่ครับผม ถือว่ารสชาติชาเขียวอร่อยแต่กาแฟผมยังไม่มาลองนะครับผม นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย นี่นะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับผม ผมจะหมุนให้ดูเลยนะครับว่าเป็นไงบ้าง ครับ ตรงนี้ก็คือตรงนั่งนะครับผมนั่งชมบรรยากาศนั่งดื่มน้ำดื่มอะไรที่เราสั่งมาจากคาเฟ่นั่นเองครับอันนั้นก็โรงนาคาเฟ่ครับผมอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม